เปิดลุคล่าสุดกาละแมร์ หลังหายหน้าจากวงการไปนาน เปลี่ยนไปเยอะมากๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรและนักแสดงที่หายหน้าไปจากวงการ อย่างกาละแมร์ พัชรศรีเบญจมาศที่เธอนั้นมีผลงานมากมายในวงการ และเป็นพิธีกรในรายการดังๆมาแล้ว ซึ่งก่อนหน้านั้นด้านกาละแมร์เองได้โดนชาวเน็ตถล่มหนักมาก หลังได้รีวิวสินค้าเกินความเป็นจริง จึงทำให้ถูกตรวจสอบ และกาละแมร์ก็ได้มาออกขอโทษแฟนคลับและสังคม และได้ขอยุติงานในวงการมาสักพักใหญ่แล้ว ล่าสุดเรามาส่องกาละแมร์กันว่าเธอเปลี่ยนไปแค่ไหน ซึ่งเธอเองก็ได้โพสต์รูปสุดสวยลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า มัทฉะลาเต้ยังมีฟอง แล้วเมื่อไหร่คนที่เรามองจะมีใจ ซึ่งเธอเองก็ได้ออกมาเที่ยวต่างประเทศ และก็ได้ลงภาพสวยๆ ให้แฟนๆ ได้กดไลค์กัน ท่ามกลางเหล่าแฟนคลับที่คิดถึงก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เช่น สวยนะเราอะ ทางนี้ว้าวุ่นเลย FC พี่แมนค่ะ สวยมากอะ หน้าเด็กมาก ชอบลุคนี้ค่ะ ดีต่อใจสุดๆเลย ถ้าคนที่เรามองยังไม่มีคนจอง ก็ชวนมาดองกันเลยค่ะคุณแม่ สวยมากค่ะ ใจละลายเลย เป็นต้น